ผมเตรียมคำถามมาเยอะแยะเลยที่จะมาถามท่านพลเอกรังสีแต่ว่าท่านบอกกับผมนอกรอบเมื่อกี้ว่าท่านจะมาเปิดประเด็นใหม่ที่ยังไม่เคยพูดที่ไหนเลย
ครับ
ประเด็นอะไรครับ
คือวันนี้ผมได้ข้อมูลทางลึกมานะครับจากต่างประเทศนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย จีนรัสเซียเนี่ยได้ส่ง อาวุธนะครับเข้าไปยังประเทศลาวนะครับ แล้วก็มีการที่จะเตรียมการซ้อมรบกับประเทศลาวนะครับ
เฮ้ย
คุณนุชต้องเข้าใจว่าประเทศมหาอำนาจเนี่ยทั้งจีนรัสเซียเนี่ยมีกำหนดการซ้อมรบกับทางประเทศลาวเนี่ย ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นเดือนนี้เดือนกันยาเนี่ยนะครับเป็นเดือนหน้าถูกไหมฮะเดือนหน้า
ครับครับเดี๋ยวนะ
นี่ก็เร็วๆนี้ครับ การซ้อมรบเนี่ยหมายถึงการปรับแผนเพราะว่าอะไรเพราะว่า
คือยังไงคะ
ต่างภาษาใช่ไหมฮะต่างยุทธวิธีนะเพราะว่าจีนเนี่ย การซ้อมรบเนี่ยต้องส่งกำลังทางทหารถูกไหมครับเข้ามานะรัสเซียก็ต้องส่งเข้ามานะลาวร่วมด้วยคราวนี้คุณนุชต้องเข้าใจว่าจีนเขาพูดภาษาจีนรัสเซียก็ต้องพูดภาษารัสเซียลาวก็พูดภาษาลาวเพราะนั้นเนี่ยเขาต้องมีการมาปรับนะฮะปรับแผนคือการซ้อมรบเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเหตุผลใหญ่ๆเลยเนี่ย คือการเตรียมตัวลุกเข้ากัมพูชา นะ
เฮ้ย
เป็นสงครามสั่งสอน ที่ผมบอกว่า กัมพูชาเนี่ยฮุนเซนเนี่ยมันทำแบบนี้กับจีนเนี่ย จีนเขารับไม่ได้หรอกเขาเป็นประเทศมหาอำนาจแล้วก็เป็นการหักหลังแบบเรียกว่า ไม่ ตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยอ่ะเข้าใจไหมครับเพราะนั้นมันต้องเป็นสงครามสั่งสอน นะครับ แล้วผมได้ข่าวมาด้วยว่าเวียดนามจะเข้ามาร่วมด้วยนะคุณนุ
เฮ้ย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮุนเซนเนี่ยมันจะโดนนะคือสี่ชาติอ่ะลุมกินโต๊ะนะครับและอีกอันหนึ่งต้องเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยกัมพูชาเนี่ยมันชักศึกเข้าบ้านไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันการที่จะเอาสหรัฐเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าทางจีนรัสเซียเขารู้อยู่แล้วถูกไหมครับคุณนุเป็นจีนน่ะคุณนุจะยอมให้สหรัฐเข้ามาใช้กัมพูชาเป็นฐานแล้วก็ไปบัตรตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกซึ่งยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะปิดล้อมจีนไม่ว่าทางด้านเศรษฐกิจหรือทางด้านการทหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจีนรัสเซียรอบนี้เขาชิงลงมือก่อน นะครับแล้วการซ้อมรบเนี่ยก็คือเอาง่ายๆ เป็นการซ้อมที่จะเตรียมตัวยึดประเทศกัมพูชา นี่ข่าวผมได้มาซึ่งผมก็ไม่อยากจะให้มันเป็นข่าวจริงนะคุณนุเพราะว่ามันเป็นข่าวจริงเนี่ยคุณเข้าใจไหมที่บ้านหนองจานเนี่ยเรายังมีปัญหาเพราะว่าตอนนั้นน่ะเรา มีความเมตตาประเทศกัมพูชายอมให้หนีตายมาอยู่ที่เป็นค่ายอพยพตรงนั้นเพราะตอนนั้นเขมรมันรบกันภายในประเทศถูกไหมครับระหว่างเขมรแดงกับเวียดนามอะไรเนี่ย นะกับกองทัพเวียดนามเนี่ย นะครับแล้วมันก็เป็นปัญหาเราตอนนี้แล้วคุณ นุคิดดูได้ว่าถ้าเกิดว่าจีนรัสเซียลาวเวียดนามเนี่ยนะครับ เคลื่อนพลเข้ามาเนี่ยกัมพูชาเนี่ยคุณคิดว่าคนจะทะลักมาประเทศเราอีกกี่ล้านคน
โอ้โฮ
ถูกไหมครับเราได้ผลกระทบแน่แล้วยังไงผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ย เราต้องมีมนุษยธรรมอ่ะมีจิตใจที่เอื้ออารียังไงเราต้องรับอ่ะถูกไหมครับเพราะคนกัมพูชาเขาไม่ได้ยุ่งอ่ะมันทั้งหมดมันเป็นเรื่องความเฮงซวยของไอ้ฮุนเซนมันถูกไหม
ครับแต่ว่า
ที่มันชักศึกเข้าบ้านครับ
ปิดด่านไม่รับดีกว่าฮะ ไม่รับดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีกทีนี้ต้องถามท่านนิดหนึ่งถ้าเกิดจีนรัสเซียเวียดนามลาวบุกกัมพูชาเนี่ยคุณเซนจะเอาอะไรมาสู้อะครับ
ก็เขาไม่ได้ให้ฮุนเซนสู้คือเขาจะสั่งสอนฮุนเซนฮุนเซนมันต้องรับกรรมตัวนี้ เพราะมันท้าทายไงคุณเข้าใจไหมแล้วมันคิดว่ามันหักหลังได้ทุกคนแต่มันไม่ได้ทำกับชาติมหาอำนาจที่มีศักดิ์ศรีพอๆกับลูกพี่ใหม่ของมันคุณนุเข้าใจไหม
ครับ เข้าใจครับ
คราวนี้การซ้อมเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยผมเข้าใจคือเขาต้องซ้อมคือแบ่งกันว่าจะเข้ายึดกัมพูชาเนี่ยรับผิดชอบด้านไหนบ้างด้านไหนบ้างซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะใช้กำลังพลของลาวเนี่ยเป็นหลักนะครับแต่ใช้อาวุธเทคโนโลยีเนี่ยของจีนกับรัสเซีย แล้วคุณนุรู้ป่ะผมได้ข่าวว่าเกาหลีเหนือจะเข้ามาร่วมซ้อมด้วยนะซ้อมรบครั้งนี้ครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะฮะ
เฮ้ย
คุณนุต้องเคยได้ยินนะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยส่งทหารเข้าไปที่ยูเครนเพื่อช่วยปูตินส่งแบบเปิดเผยเลยนะไม่กลัวทางนาโต้รู้แล้วก็เกาหลีเหนือเนี่ยส่งคนเนี่ยมาช่วยคุมท่อก๊าซเนี่ยที่ยะไข่เนี่ยนะฮะ กับจีนนะ แล้วรอบนี้เนี่ยผมได้ข่าวมาแล้วว่าจะเข้ามาร่วมซ้อมรบด้วยเพราะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมการนะเพราะว่าทหารเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ได้ผ่านสงครามจริงๆมาเนี่ยประมาณตั้งแต่สงครามเกาหลีจบอะฮะที่แบ่งเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ประมาณ60ปีแล้วผมจำไม่ผิดเพราะมันหลังสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ เพราะฉะนั้นเกาหลีเหนือต้องจำเป็นต้องส่งกำลังพลออกมาเพื่ออะไรฮะเพื่อทำการฝึกไงทำการซ้อมประสบการณ์เนี่ยก่อนที่ถ้ามันมีสงครามใหญ่ในภูมิภาคนี้ที่ผมบอกคุณนุว่าเกาหลีเหนือเนี่ย จะ ผนวกดินแดนกับเกาหลีใต้